สวัสดีครับผมมงคลนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอรถ Toyota Hilux Revo ที่เป็นรถกระบะตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับต้องบอกว่า Toyota เนี่ยให้มาเต็มเลยให้มาเต็มคือเป็นเครื่องนะครับ สองพันแปดร้อย cc หนึ่ง จี ดี นะครับแล้วก็ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าติดอาวุธด้านหลังคือ diff lock ข้างหลังมาให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองลุยไปทุกที่แน่นอนสำหรับ Toyota Hilux Revo รุ่นนี้นะครับคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับสภาพใหม่มากเลยนะครับกับไมล์แค่ เจ็ดพันหกร้อย กิโลเมตรรถอายุแค่ แปด เดือนครับเพราะฉะนั้นเองนะครับคันนี้ต้องบอกว่าคุ้มสุดๆเลยทุกอย่างนะครับภายในนะครับเหมือนรถใหม่เลยครับไม่ว่าจะเป็นนะครับน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเบรกห้องเครื่องน็อตไม่เคยขยับนะครับตามมาตรฐานมงคลคาร์เซ็นเตอร์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับคันนี้เป็นคันหนึ่งนะที่ผมมองว่าเป็นรถที่พร้อมที่จะใช้งานพร้อมที่จะลุยไปทุกที่จริงๆนะครับยาง standard จากโรงงานมายังไงเป็นอย่างนั้นนะครับปี สองพันสิบเก้า แท้ๆนะครับ นะครับจะต้องมีกระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะครับถ้าปี สองพันสิบเจ็ด หรือปี สองพันสิบแปด จะไม่มีรีโมทนะครับตัวนี้จะมีรีโมทเปิดปิดแล้วก็มีกระจกไฟฟ้านะครับคู่หน้าพร้อมกับกระจกปรับข้างนะครับเป็นไฟฟ้าเช่นกันนี่คือออปชั่นของ Toyota Hilux Revo นะครับ Airbag คู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองคันนี้พร้อมที่จะลุยไปทุกที่นะครับเอาไปตกแต่งก็ดีนะครับหรือใช้ standard นะครับอย่างนี้ก็ถือว่าสูงกว่ามาตรฐานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อน ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับที่เป็นรุ่นใหม่ที่เป็น shift on the fly สามารถบิดเข้าด้วยไฟฟ้านะครับคันนี้มีแม็กไลเนอร์มีอุปกรณ์ตกแต่งมาให้ครบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าท่านใดหารถนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็น รถตอนเดียวอยู่นะครับ คันนี้เลยแนะนำคันนี้เลยและที่สำคัญนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับไม่ต้องมีเงินดาวน์ก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo นะครับตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อ standard นะครับตกแต่ง diff lock นะครับมาจากโรงงานให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับนะครับราคาค่าตัวนะครับรถใหม่อยู่เกือบ เจ็ดแสน บาทนะครับประมาณ หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับสำหรับรถใหม่นะครับเป็นมือสองนะครับคันนี้นะครับราคาพิเศษอยู่แค่นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจเป็นเจ้าของนะครับสามารถ ติดต่อได้ทุกวันนะครับประหยัดไปอยู่ประมาณ สองแสน บาทกับรถอายุแค่ แปด เดือนครับท่านผู้ชมสีเดิมไม่เคยทำสีเลยรถใหม่สภาพเป็นยังไงอยู่อย่างนั้นยังมีรับประกันสามปีนะครับ หนึ่งแสน กิโลนะครับเหลืออีกสองปีกว่าๆเกือบสามปีเต็มนะครับถ้าท่านใดสนใจเป็นเจ้าของนะครับทักเข้ามาเลยนะครับโทรเข้ามาเลยนะครับติดต่อที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีแล้วก็ห้าสาขารวมไปถึงสาขารังสิตนะครับเพราะฉะนั้นเองอยากเป็นเจ้าของรถยนต์โดยเฉพาะรถขับเคลื่อนสี่ล้อนี่นะครับเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ